แนวทางการตรวจร้านค้าปัจจัยการผลิตทางการประมงสำหรับพนักงานเจ้าหน้าที่กรมประมง พนักงานเจ้าหน้าที่กรมประมงมีอำนาจหน้าที่ตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอาหารสัตว์น้ำ ยาสัตว์น้ำ และวัตถุอันตรายทางการประมง ดังนี้ 1. เข้าไปในสถานดำเนินกิจการในระหว่างเวลาทำการของสถานที่นั้น หรือระหว่างเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก 2. นำปัจจัยการผลิตปริมาณพอสมควรไปเป็นตัวอย่างเพื่อทดสอบ ตรวจ หรือวิเคราะห์ 3. ตรวจสอบ ค้น ยึด หรืออายัดปัจจัยการผลิต ภาชนะบรรจุ เอกสาร หรือสิ่งใดๆ 4. มีหนังสือเรียกให้บุคคลใดๆมาให้ถ้อยคำ หรือส่งเอกสารและหลักฐานที่จำเป็น เพื่อประกอบการพิจารณาของพนักงานเจ้าหน้าที่ 5. ให้พนักงานเจ้าหน้าที่แสดงบัตรประจำตัวต่อผู้รับใบอนุญาต หรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนการปฏิบัติงานการตรวจสอบร้านขายปัจจัยการผลิต 1. พนักงานเจ้าหน้าที่ประชุมวางแผนและมอบหมายงาน รวมถึงกำหนดร้านขายปัจจัยการผลิต เป้าหมายที่จะเข้าตรวจสอบ กำหนดรูปแบบการแต่งกายของพนักงานเจ้าหน้าที่ 2. เข้าตรวจสอบร้านขายปัจจัยการผลิต หัวหน้าทีมแนะนำตัวและแจ้งความประสงค์ในการเข้าตรวจสอบ รวมถึงเหตุที่ต้องเข้าตรวจสอบแก่ผู้ประกอบการ พร้อมทั้งแสดงบัตรประจำตัวพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามที่กฎหมายกำหนด ผู้บันทึกภาพถ่ายต้องแจ้งผู้ประกอบการเพื่อขอบันทึกภาพ ดำเนินการตรวจหาและจำแนกประเภทของผลิตภัณฑ์ปัจจัยการผลิตที่ขายตามกฎหมายที่ควบคุมได้แก่ 1. อาหารสัตว์น้ำ ตรวจสอบใบอนุญาตขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ การติดแสดงป้ายสถานที่ขายอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ หมายเลขทะเบียนอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ วันหมดอายุ หรือการเสื่อมคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการแจ้งเบาะแสหรือข้อร้องเรียน 2. ยาสัตว์ ตรวจสอบใบอนุญาตขายยาสัตว์ การติดแสดงป้ายสถานที่ขายยา และผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการ หมายเลขทะเบียนยาสัตว์ วันหมดอายุ หรือการเสื่อมคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับแจ้งเบาะแสหรือข้อร้องเรียน 3. วัตถุอันตราย ตรวจสอบใบอนุญาต และหรือใบแจ้งดำเนินการเกี่ยวกับวัตถุอันตราย การลักลอบขายวัตถุอันตรายชนิดที่ 4 การติดแสดงใบอนุญาตครอบครองวัตถุอันตราย หมายเลขทะเบียนวัตถุอันตราย วันหมดอายุ หรือการเสื่อมคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการแจ้งเบาะแสหรือข้อร้องเรียน 3. เมื่อพบสิ่งที่เป็นความผิดหรือต้องสงสัย ให้ยึดหรืออายัด และสุ่มตัวอย่างปัจจัยการผลิตที่ต้องสงสัย เพื่อส่งตรวจวิเคราะห์ที่ห้องปฏิบัติการ 4. บันทึกผลการตรวจร้านขายปัจจัยการผลิต ให้พนักงานเจ้าหน้าที่จัดทำบันทึกผลการตรวจสอบตามกฎหมายที่ควบคุม ดังนี้ กรณีไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมาย ให้จัดทำบันทึกการตรวจสอบตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และบันทึกถ้อยคำ กรณีที่พบการกระทำความผิด หรือต้องสงสัย ให้จัดทำบันทึกการตรวจสอบตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง บันทึกถ้อยคำ และบันทึกการยึดหรืออายัด 5. สรุปผลการตรวจสอบร้านขายปัจจัยการผลิต กรณีไม่พบการกระทำความผิด ให้หัวหน้าทีมแจ้งผลการตรวจสอบ และมอบสำเนาบันทึกต่างๆ ให้ผู้ดำเนินกิจการ กรณีเป็นความผิดตามกฎหมายที่ชัดเจน โดยไม่ต้องใช้ผลการตรวจพิสูจน์ ให้หัวหน้าทีมแจ้งให้ผู้ดำเนินกิจการทราบในฐานความผิดที่ตรวจพบ และให้คำแนะนำในการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมทั้งรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อดำเนินการแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน กรณีที่พนักงานเจ้าหน้าที่ไม่มั่นใจ และพบสิ่งที่ต้องสงสัย และต้องใช้ผลการตรวจพิสูจน์ ให้หัวหน้าทีมแจ้งให้ผู้ดำเนินกิจการทราบผลการตรวจสอบในเบื้องต้น และเหตุแห่งการยึดหรืออายัดผลิตภัณฑ์ และรอผลการตรวจพิสูจน์ยืนยันความผิด โดยพนักงานเจ้าหน้าที่จะแจ้งผลการตรวจพิสูจน์ให้ทราบภายหลัง เมื่อได้รับการตรวจพิสูจน์ให้ดำเนินการดังนี้ กรณีที่ไม่เป็นความผิดตามกฎหมาย ให้มีหนังสือแจ้งให้ผู้ดำเนินกิจการทราบ และคืนของที่ยึดหรืออายัดโดยไม่ชักช้า กรณีที่เป็นความผิดตามกฎหมาย ให้แจ้งผู้ดำเนินกิจการทราบในฐานความผิดที่ตรวจพบ และให้คำแนะนำในการปฏิบัติที่ถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมทั้งรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ เพื่อดำเนินการแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน 6. การแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ให้พนักงานเจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน ได้แก่ 1. บันทึกผลการตรวจสอบตามกฎหมายที่พบการกระทำความผิด 2. บันทึกถ้อยคำที่พบการกระทำความผิดณวันและเวลาที่เข้าตรวจสอบร้าน 3. ภาพถ่ายบัตรประชาชนของผู้ให้ถ้อยคำ 4. บันทึกการยึดหรืออายัด 5. ของกลางที่ถูกยึดหรือภาพถ่ายของกลางที่ถูกอายัด 6. ภาพถ่ายการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ 7. เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้ว ให้จัดทำหนังสือรายงานผลการปฏิบัติงาน ถึงอธิบดีกรมประมง โดยผ่านผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น และจัดทำหนังสือต่อผู้ร้องเรียน หรือหน่วยงานที่ให้เข้าตรวจสอบ เพื่อแจ้งให้ทราบผลการดำเนินงาน 8. ผลิตภัณฑ์ปัจจัยการผลิตที่ผิดกฎหมาย ที่พนักงานเจ้าหน้าที่ยึดหรืออายัด จะถูกส่งมอบให้พนักงานสอบสวน ซึ่งในทางปฏิบัติจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวน ว่าจะดำเนินการกับของกลางอย่างไร หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มควบคุมวัตถุอันตรายและการค้าปัจจัยการผลิตโทร 02-5612390 อีเมล has.fishimx@gmail.com